ตำนานขุนพันธ์ ปะทะโจรพันเสือ ตำนานจริงของมือปราบจอมขมังเวทย์แห่งเมืองคอน หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคบ้านเมืองเดือดร้อน คนรวยกดขี่คนจน จึงเกิดเหล่าเสือผู้มีอาคม โจรที่ปล้นคนรวยช่วยคนจน เหมือนโรบินฮูดแห่งสยาม แต่เมื่อผู้ใช้ไสยเวทในทางผิดมีมากขึ้น จึงต้องมีผู้ปราบที่เหนือกว่า พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช หรือขุนพันธ์ดาบแดง มือปราบหนังเหนียวแห่งสำนักเขาอ้อ ผู้มีทั้งคาถา วิชาแพทย์ และโหราศาสตร์ครบเครื่อง ศึกแรกคือเสือฝ้าย จอมโจรสุพรรณ มีลูกน้องสองร้อยคน อาวุธครบมือ แต่สุดท้ายถูกจับได้และจบชีวิตที่วัดนางใน หลังอาคมเสื่อม เพราะถูกแขวนคอเพื่อตัดธาตุทั้งสี่ ต่อมาคือเสือใบ สุภาพบุรุษโจร แห่งขบวนการเสรีไทย และเสือมเหศวร ผู้คงกระพันจนกระสุนเด้งออกจากหัว ทั้งคู่สุดท้ายยอมมอบตัว เพราะศรัทธาในธรรมะและคุณธรรมของขุนพันธ์ ปิดท้ายด้วยเสือดำ โจรผู้มีเมตตา ปล้นแบบประกาศล่วงหน้า แบ่งทรัพย์ให้คนจน เมื่อปะทะกับขุนพันธ์ กระสุนกลับพุ่งใส่ปลายปืนจนปืนแตก ขุนพันธ์จึงเตือนว่าเลิกเป็นโจร แล้วไปบวชซะ และเสือดำก็ทำตาม กลายเป็นหลวงพ่อเสือดำ พระผู้เปี่ยมคุณธรรม เสือทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าริเป็นโจร แม้เพื่อช่วยคนจน เพราะสุดท้ายไม่มีโจรคนไหนที่มีความสุขจริงๆ นี่คือเรื่องจริงของการต่อสู้ ระหว่างอาคมกับธรรมะ ระหว่างมือปราบผู้ทรงธรรม กับโจรผู้มีคุณธรรม ตำนานขุนพันธ์ปราบเสือที่ไม่มีวันลืม เรียบเรียงจากเว็บไซต์ The People ศิลปวัฒนธรรม และวิกิพีเดีย